ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่ก็ต้องกดแชร์นะคะ ถ้ารักกันแน่ๆแล้วก็กดแชร์กดนานกดจนยานกดเยอะๆค่ะ วันนี้ถึงจะเป็นวันกินข้าวขาหมูแห่งชาติชั่วนะคะ เรายังไงก็แวะไปกินปลาไหลผัดเผ็ดต้มเปรตกันหน่อยค่ะ ค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนนายนรินทร์เนี่ยน่าจะทำงานเหนื่อยหนักอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็เลยต้องมารอดูในตอนเช้า แต่ในตอนเช้า ดูเหมือนเขาไม่มีอะไรจะพูดมากกว่าพูด เอ่อ เรื่องที่มันไม่เป็นความจริงรู้อยู่แก่ใจ ก้อยเองก็รู้อยู่แก่ใจ แต่พูดให้เอาความสะใจของตัวเองเท่านั้นนะคะ การพูดจาอะไรเหยียดหยามคนอื่นเนี่ย มันก็จริงๆแล้วมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่องที่กุโกหกขึ้นมายิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างเช่นกรณีไอ้ไหลที่ฉันเรียกมันว่าไอ้แมงดา ไอ้แมงดาขาลีบ เขาพูดเองว่าเขามีรายได้ตอนนั้นนี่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 พูดเองว่าผู้หญิงให้เงินห้าร้อยบ้างอะไรบ้าง เขาก็รับไว้ ผู้ชายที่เป็นคู่ขานะคะ คู่ขากันนอนด้วยกันแล้วฝ่ายชายรับเงิน ถ้าเป็นฝ่ายหญิงรับเงินเราเรียกผู้หญิงว่ากะหรี่ ถ้าเป็นผู้ชายรับเงินคือผู้ชายขายตัว หรือเป็นแมงดาที่รีดไถผู้หญิง จริงๆผู้ชายขายตัวเนี่ยยังดูดีกว่าเพราะว่าเอาหำไปขาย เอาแรงงานไปแลกนะคะ แต่ถ้าเป็นแมงดาเนี่ยดิฉันว่างานหยาบ หลอกให้เขาเพ้อเขาฝันเราจะมีครอบครัวเราจะสร้างบ้านด้วยกัน เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงวัวสิบตัวจะทำเป็นปศุสัตว์อย่างงู้นอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคอกวัวดีๆนะน้องนะ เออเงินพี่ขาดมือเงินนี้ไม่ได้น้องเอามาร่วมกันเราทำโครงการร่วมกันดีไหมจ๊ะ อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เป็นแมงดาเป็นมิจฉาชีพเป็นพวกหลอกลวงและสิ่งที่พูด มันมีพื้นฐานความจริง มันมีหลักฐาน เพราะเจ้าตัวผู้หญิงออกมายืนยัน คนที่พาออกมายืนยันคนแรกๆ เอาหลักฐานไปให้ดูคนแรกๆ คือนางดอกกระจือพัทยา แต่ตอนนี้มาอยู่ข้างไอ้ไหลซะแล้ว ตัวไอ้ไหลกับอีก้อยเองก็เคยยอมรับว่าเอาเงินเข้ามาจริง ตอนนั้นทำโปรเจกต์ด้วยกัน คิดว่าจะแต่งงานกัน พอไม่แต่งแล้วก็ต้องคืนเขาไปสิ ถ้าคนมันมีความซื่อสัตย์จริงไหมคะ เดี๋ยวไปฟังความอยากกรี๊ดอยากคือความโกรธแค้น แล้วก็พยายามแค่จะทำคอนเทนต์ให้พอมีรายได้จาก YouTube บ้างนะคะดิฉันมั่นใจว่าตอนนี้รายได้จาก YouTube ของไอ้ไหลเนี่ย เหลือไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไปต่อเดือน
น้ำปลูกผักกูดนะ ผมว่าจะเอาผักน้ำผักกูดมาปลูกนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่งั้นก็ต้องรอหน้าฝน มันจะได้ปรับดินง่ายๆหน่อย ตอนหน้าแล้งเนี่ยเอาเรื่องนะครับ ดินเหนียวนี่มันปรับไม่ได้
คุณเห็นความขี้เกียจสันหลังยาวของมันไหมคะ หน้าแล้งโอ้ปรับดินเหนื่อยงานเข้ารอหน้าฝนดีกว่า เดี๋ยวพอหน้าฝนก็จะมีนาข้าวมีนั่นมีนี่ทำไม่ได้อีก เดี๋ยวรอหน้าแล้ง เขาถึงเป็นแบบนี้เขาถึงพูดว่าเลี้ยงหมูก็ลำบากงานเข้าต้องไปหาลำให้หมูกิน เลี้ยงวัวก็ลำบากงานเข้าต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกิน คือทำอะไรทุกอย่างลำบากไปหมด ยกเว้นนะคะ เป็นผู้ชายขายน้ำแล้วก็รอแบมือรับเงินห้าร้อยจากผู้หญิง อันนี้สบายหน่อย รอออเดอร์ปลาอบโอ่งสบายหน่อย เมื่อไหร่มีออเดอร์มาไอ้ไหลที่ดีใจมากกว่าได้เงินคืออะไรรู้ไหมคะ ได้นั่งขึ้นไลฟ์เปิดเพลงแล้วก็แดกเบียร์ไป เพราะฉะนั้นเงินกำไรจากปลาอบโอ่งเนี่ยไม่ได้ไปทางไหนเลยลงขวดเบียร์หมดจริงๆค่ะ ลงขวดเบียร์หมดจริงๆ เดี๋ยวก็จะมีอีกว่าอุ้ยทำไม่คุ้มต้องขับรถไปเต่างอยไปซื้อมาทีนึงก็แค่ห้าตัวเอ่อมีออเดอร์มาก็ต้องไปทีนึง ต้องมานั่งอบโอ่งต้องมานั่งเสียเวลาพอไปนั่งต้องนั่งเฝ้าแล้วทำอย่างอื่นไม่ได้ เดี๋ยวก็เลิกทำเหมือนกับขายปลาส้มก็เสียเวลาส่งของไปแล้วมันเน่าเสียค่าส่งแพง สารพัดที่จะเป็นอุปสรรคในการทำงานของผู้ชายคนนี้ จริงๆไอ้ผักที่ว่ามันควรจะปลูกมาตั้งนานแล้ว รอบบ้านรอบอะไรของพวกเธอชะอมมันควรจะขึ้นสวยทุกวันทุกวันทุกวัน เก็บไปส่งแผงในตลาดได้ เก็บไปแล้วขายให้เขาถูกๆ ให้เขาเอาไปขายต่อ เอาของควรจะมีของไปส่งตลาดสดได้ทุกวัน สลับกันไป จะเป็นผักหวานผักชะอม ผักอะไรก็ตามทีที่มันปลูกได้ทำได้สิบกว่าปีแล้ว ถ้าทำเอาไว้ป่านนี้มันเป็นรั้วเก็บได้แทบจะทุกวัน ตอนนี้มานั่งพูดว่าผมว่าจะเอาแต่เดี๋ยวอืมต้องรอหน้าฝน รอสัญญาหน้าฝนอยู่ตลอดเวลา ไม่เริ่มทำ
มีใครบางคนยังห้าวเป้งอยู่เหรอ เริ่มเริ่มเริ่มสวมวิญญาณสวมวิญญาณเหมือนนิยานได้เหรอ สวม <laughs> ไออีอีซุมเห็ด ซุมเห็ดมันซุปเห็ดปะ อีเห็ดสด อีซุมเห็ดสด อ๋อ จะไม่กลับมาประเทศไทยแล้วเหรอ ได้ยินข่าวว่าเขาจะเขาบอกว่าเขาจะไม่กลับมาประเทศไทยเหรอ จะแบบ จะแบบ <laughs> ทำตัวเหมือนทำตัวเหมือนอีปอบยานั่นเหรอ
นี่จะเห็นว่าความที่เขาไม่เคยไปดูไปอะไรใคร รอแต่อีก้อยป้อนข้อมูลให้ คนที่เราเรียกกันว่าอีเห็ดสด พอพูดถึงอีเห็ดสดเนี่ย เขาจะนึกถึงแค่คนเดียวค่ะ นางแคนาดา เพราะอีนี่ชอบไปเก็บเห็ด ในขณะที่เวลาพูดถึงอุ๊ยอีเห็ดนั่นเห็ดนี่ ไม่มีใครคิดถึงน้องโบ นี่คือความ ขาดความละเอียดความหยาบของไอ้ไหล เพราะคิดแต่จะนั่งรอข้อมูลไม่ออกไปทำงานเอง ขนาดแค่งานสื่องานข่าวงานไปหาข้อมูลเล็กๆพวกเนี้ย ยังไม่ไปรอให้คนหยิบเอามาให้นะคะ ยังไม่ทันจะไปฟ้องเขาเลย ยังไม่ทันจะแจ้งความอะไรเลย ไปสิ ไปซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดู ว่าจะมีปัญญาทำอะไรเขาไหม ไอ้ที่นั่งพูดนั่งด่าเขาคือตอนนี้ต้องหาคอนเทนต์แล้วล่ะ ด่ากับอียานทีไรก็โดนอีดายานด่ากลับ แสบกว่า ก็เลยไปหาคนอื่นแทน ตัวเองจะได้มีคอนเทนต์ในการพูดมากขึ้น ในการทำคลิปมากขึ้น เพราะว่าถ้าทำคลิปเกี่ยวข้องกับสาวิตรี เดี๋ยว สิบแปด มีนา เขาจะชักตีนหนีตอนก้มกราบ
วันนี้ว่าจะไป เดี๋ยวดูก่อนนะ วันนี้จะไปเกี่ยวหญ้า ว่าจะไปเกี่ยวหญ้าอยู่ที่สวนยางน้อยก่อน ดูก่อนว่ามันจะ เอาเครื่องตัดหญ้าไปได้ไหม ไปกินบักท่านผมวะ สวนยางน้อย
เมื่อวานพอ เขาพูดว่า ดิฉันทำอะไรเขาเรื่องสวนยางน้อยไม่ได้ ดิฉันก็ชี้แจงว่าไม่ได้อยากให้เป็นคดี แต่อยากให้รู้ว่า สิ่งที่ตัวเองทำกับคนอื่นน่ะ มันจะเป็นยังไง แล้วตัวเองต้องเสียอะไรไป วันนี้เขาก็เลยพูดว่า เดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้าไป เอ๊ะ วันนี้จะเอาเครื่องตัดหญ้าไปได้ไหมนะคะ จะไปกินบักทันนู่นนั่นนู่นนี่ จริงๆก็ ไป เพื่อที่จะอวดว่านี่ไงกูไปเหยียบสวนยางน้อยได้ไม่เห็นมีอะไรผิด คนเข้าป่าหาเห็ด ก็ไม่ผิดค่ะ คนไปเข้าป่าเก็บ บักทันนี่คืออะไรคือลูกพุทราลูกพุทราตามพื้นก็ไม่ผิดเช่นกัน ดูอันนี้ ค่ะนี่คือพาแม่ไปไปคนเดียวไม่กล้า ต้องเอาแม่ไปเป็นไม้กันหมา พาแม่พาหมาไปไปเก็บลูกพุทราเอาตะกร้าไปเก็บลูกพุทราที่ตกลุ่งดิน แล้วก็ใช้แคปชั่นว่าสวนยางน้อยคืนชีพ ที่ตรงนั้นเป็นที่ป่า ใครจะเข้าไปเก็บของป่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่สังเกตไหมคะ งวดนี้จะไม่กล้าถ่ายไปด้านข้าง ไม่กล้าถ่ายไปด้านหน้าให้เห็นว่าเป็น สวนยางน้อยริมถนนจริงๆแต่มีเสียงรถผ่าน แล้วก็ล่องรอยของเหลี่ยมเขาเห็นชัดค่ะว่าอันเนี้ยเป็นตัวที่ ป่าไม้หกไปแจ้งความไว้ที่เต่างอยแต่ถามว่าเข้าไปอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดหรอกค่ะ ลูกพุทราตกเกลื่อนพื้นของป่าใครก็เข้าไปเก็บกินได้ที่ป่าตรงนั้น ถ้าไม่ได้ไปตัดไม้ไปทำลายป่า บางคนขึ้นไปเกี่ยวหญ้าบนเขาบนอะไรอย่างนี้มีหญ้าก็ทำได้นะคะ ถ้ามาเกี่ยวหญ้าไปให้วัวอะไรก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เงินที่คุณเอาทองแม่ไปซื้อที่นี้ คุณจะได้ใช้ประโยชน์เพียงแค่ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวไปเก็บลูกพุทรา คุณเห็นหรือยังว่าฉันทำอะไรได้ เห็นหรือยัง แน่จริงก็ลองไปปลูกยางสิสภาพรกขนาดนั้นยางมันจะเหลือเหรอ แน่จริงลงไปปลูกยางไปใส่ปุ๋ยไปนั่นไปนี่ไปทำสิ ก็จะได้เห็นชัดว่าเธอแสดงความเป็นเจ้าของ ที่ตรงนั้น ก็เป็นการรุกป่าเพราะที่ตรงนั้นเป็นป่าค่ะ ไม่มีใครได้ยื่นสิทธิ์ในการทำกินไว้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่การสวมสิทธิ์แต่เป็นการรุกป่ายึดเอาเป็นของตัวเอง โดยการเข้าไปถากไปถางไปทำไปปลูกยางแล้วก็ใช้คำว่าสวนยางนะแต่ สวนยางนะแต่
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับผม เมื่อวาน เมื่อวานนี้ไอ เอ๊ะสามชั้นเขาพูดอะไรนะ สามชั้นเขาพูดอะไรวะ อีปอบ อีปอบนี่เปแมงดาเหรอ เอ้าผัวมันเป็นแมงดาเหรอ ผัวปอบยานเป็นแมงดาเหรอ นี่น่าเนาะ โอ้ย ขายที่ดินเปผัว เปผู้ชาย ไม่ใช่ผัวหรอกมั้ง ตอนนั้นน่ะ คุณกุณธิดาสวัสดีครับผม ขายที่ดินเปผู้ชาย มันก็น่าจะเปอยู่หรอก เออ ถ้ามันสวยผู้ชายคงเปแหละ แต่หน้าตาเหมือนผีมันก็ต้องหาเงินไปเปผู้ชายนั่นแหละ อืม
คือไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรจะขุดอีปอบเปแมงดา อย่างนู้นอย่างนี้เอ๊ะขาหมูมันว่ายังไงนะนะคะ แมงดาคนที่เปแมงดาฉันว่าอีก้อยนะ อีก้อยขายที่ได้ เอามาซื้อนั่นซื้อนี่ให้ไอ้ไหล ไอ้ไหลเคยเป็นแมงดาไถเงินครูแอมมาแล้ว ตอนนี้อีก้อยเป็นคนเปอีเจ็ดสิบเก้าเป อีน้องคอฟฟี่เปอีเอื้อยเปอีสารพัดสารเพนั่นเปพวกนี้ก็เปแมงดาค่ะเพราะไอ้ไหลคือแมงดาเห็นเห็นอยู่ เกาะพ่อเกาะแม่กิน ถ้ามีโอกาสจะไปเกาะคนอื่นเกาะผู้หญิงคนอื่นกินนะคะได้ตีหม้อฟรีแล้วได้เงินด้วยไอ้เฮียนี่ก็เอาแต่ตอนนี้ทุกคนก็รู้เช่นเห็นชาติมาแล้วนะคะมานั่งพูดคนนั้นคนนี้เปแมงดาตัวอีก้อยเองก็รู้ดีอยู่ ว่าฉันขายที่ขายทางตอนไหนอะไรยังไง ทุกคนก็รู้อยู่ฉันแต่งงานมาเมื่อไหร่ มีลูกเมื่อไหร่ยังมีการบอกอุ้ยปล่อยท้องเพื่อที่จะจับผัว อย่างนู้นอย่างนี้ มึงเล่าเอง ว่าอีครูแอมเนี่ย มาบอกมึงว่าท้องมึงก็เลยจะต้องแต่งงานด้วย จากนั้นก็มาบอกว่าแท้ง คือจะหลอกจับมึง ดูดูคนมันสันดานนะคะเอาผู้หญิงมานั่งด่า แล้วก็มานั่งพูดถึงคนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้คือความล่มสลายของคนที่เชียร์ไอ้พวยหลายๆช่องตรงที่ว่าสิ่งที่พูดไม่เป็นความจริงค่ะ ไม่เป็นความจริงพูดเฉยๆพูดลอยๆไม่ได้มีหลักฐานอะไรแล้วแต่ของไอ้ไหลเนี่ยที่เหี้ยที่สุดก็คือว่าอีก้อยรู้อยู่แก่ใจ ตัวมันเองมันก็รู้อยู่แก่ใจ นะทุกคนรู้อยู่แก่ใจ แต่วันนี้พอไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันเอาเรื่องโกหกเอาคือยอมให้ไอ้ไหลพูดเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่จริง แต่เรื่องลูกอีก้อยไปแต่งงานกับผู้หญิงที่อีสานเพราะ คิดว่าเขารวยมีบ่อปลามีนู่นมีนี่มีนี่ แต่งไม่ทันไรก็หย่ากัน เพราะว่าอีก้อยเข้าไปเสี้ยมเข้าไปยุ่งเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตลูกชายและลูกสะใภ้ตลอดเวลาคุณคิดดูก็แล้วกันขนาดกับไอ้ไหลนี่นะนะไม่ได้เป็นลูกมันนะ มันยังคอยไปสั่งไอ้ไหลมีแฟนอะไรทีไรจะคอยไปสั่งว่าต้องไม่ทำอย่างนั้นต้องไม่ทำนี่นี่นี่ สั่งนะคะในขณะที่ยายสมควรยังไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรแต่อีก้อยวุ่นวายทุกดอกและคิดดูถ้าเป็นลูกชายมันจริงๆมันจะไม่วุ่นวายเลยอีก้อย จริงหรือเปล่าล่ะลูกมึงอะแต่งไปไม่ทันไรก็ต้องหย่า แล้วที่ไปอวดกับคนนู้นคนนี้ว่าโอ้โหบ้านเมียเขาเป็นบ้านเศรษฐีเป็นบ้านรวยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเจ้าของบ่อปลาเป็นเจ้าของ จริงหรือเปล่าอีก้อยมึงเที่ยวพูดไปจนครอบครัวลูกชายเกิดปัญหา อุตส่าห์ลาออกจากงาน ที่ทำกับองคมนตรีเนี่ยไปกะว่าจะไปทำธุรกิจของครอบครัวเมีย นี่ความคิดก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ไหลหอบเสื่อผืนหมอใบหมอนใบไปเข้าบ้านเมีย พอหย่ากันได้หนูมาสองร้อยตัว ลูกมึงนะอีก้อยตอนหย่ากันเนี่ยได้ปลามากี่ร้อยตัวจ้าถามหน่อย ไปแบ่งปลาในบ่อของเมียมาหรือเปล่าถามหน่อยจ้ะ เรื่องพวกเนี้ย ที่เอามานั่งพูดคนพวกนี้ไม่ ละอายใจนะ ดิฉันเอาเงินไปเปแมงดาอย่างนู้นอย่างนี้ เอ่อต้องเอาเงินซื้อผู้ชายเพราะหน้าตาไม่นั่นไม่ดีนั่นแปลว่ามึงด่าครูแอมว่าครูแอมหน้าตาไม่ดีจะมานอนกับมึงเลยต้องเปมึงให้มึงหลับหูหลับตาเอาในจำนวนเงินห้าร้อยบาทอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ และไอ้ที่พูดพูดน่ะ แม่มึงตอนหนีตามพ่อมึงเนี่ยขโมยสมบัติ ของตามึงมาหรือเปล่าเขาถึงเครียดแค้นก็ถึงไม่เอาทางครอบครัวมึงเลย ไปถามแม่มึงสิ ตอนที่หอบผ้าหนีตามตาชาญมาน่ะได้แอบขโมยสมบัติมาปนเปื้อผู้ชายด้วยหรือเปล่า ทุกวันนี้ถึงไม่ได้สมบัติจากข้างตาเลย ถามแม่มึงก่อนนะ แล้วเรื่องราวเหล่านี้นะมึงไม่ต้องสงสัยว่ากูไปรู้มาจากไหนมึงไปถามอีก้อยเล่าอะไรให้กูฟังบ้าง นะ เล่าอะไรให้กูฟังบ้าง ว่าแม่มึงหนีตามพ่อมึงมาพ่อมึงเป็นพวกยาจกยากจนทางฝั่งข้างแม่มึงไม่มีใครชอบ ว่าเป็นไอ้ลูกกำพร้าไอ้ไอ้ลูกยาจกไอ้ สารพัดที่ จะรังเกียจไม่ต่างอะไรกันกับ ครอบครัวพี่น้องของอีเหล่าเกี้ยรังเกียจไอ้ขาหมูไม่ต่างกันเลยนะ หรือจะเป็นเรื่องอีดอกกระทือพัทยาอย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำจริงแสดงว่าอีก้อยโกหก เพราะอีก้อยเป็นคนไปพูดเขาเคยไปเจอกันตอนพัทยาเขาไปส่งสิงจุกจิกเขาไปดีกันหลังจากนั้นเขาโกรธกันหลังจากเรื่องพัทยาทะเลาะกันเรื่องเงิน มีการคืนเงินมีการอะไรกัน อีก้อยถึงเอาเรื่องอีดอกกระทือพัทยามาเล่า ว่าอย่างนี้ไม่ได้เป็นเราเป็นนอมินีให้ผัวผัวเก็บเงินหมด บัตร เอ ที เอ็ม ยังไม่มีไปรู้ใช้อันนี้อีก้อยเล่านะคะ ถ้าไม่จริง ก็ต้องโทษก้อยฉันไม่รู้ฉัน ไม่เคย อะไรด้วยนอกจากมีไลน์หลังไมค์ในตอนต้นๆที่ยังดีกันอยู่ เคยมีลักษณะเอ่อคุยโทรคุยโทรผ่านไลน์และเขากับสามีเคยโทรมาอวยพรวันเกิดฉันในปีแรกที่รู้จักกันแค่ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ตัวตนเป็นยังไงแต่อีก้อยบอกว่าเป็นฝรั่งแก่พิการ เท็จจริงประการใดฉันไม่ทราบ